ต่อไปเป็นระเบียบวาระที่ เจ็ดจุดสาม นะครับ พระราชกฤษฎีกาปิดประชุม รัฐสภา สมัยประชุมสามัญประจำปีครั้งที่สอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านสมาชิกครับ ด้วยได้มีพระบรมราชโองการ ประกาศพระราชกฤษฎีกาปิดประชุมรัฐสภาสมัยประชุม สามัญ ประจำปีครั้งที่สอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอเชิญท่าน สมาชิกโปรดยืนขึ้นเพื่อรับฟัง พระบรมราชโองการ ขอเชิญเลขาธิการวุฒิสภา อ่านพระบรมราชโองการประกาศพระราชกฤษฎีกาปิดประชุม รัฐสภาสมัย ประชุมสามัญประจำปีครั้งที่สอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
พระบรมราชโองการประกาศ พระราชกฤษฎีกา ปิดประชุมรัฐสภาสมัยประชุมสามัญประจำปีครั้งที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ให้ไว้ณวันที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นปีที่เจ็ดในรัชกาลปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า โดยที่ได้มีการตราพระราชกฤษฎีกาเรียกประชุมรัฐสภาสมัยประชุมสามัญ ประจำปีครั้งที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น บัดนี้ จะสิ้นกำหนดเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ตามสมัยประชุมสามัญประจำปีครั้งที่สอง ในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาศัยอำนาจตามความในมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสอง และมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ตราพระราชกฤษฎีกา ปิดประชุมรัฐสภาสมัยประชุมสามัญประจำปีครั้งที่สอง ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี